มาทำความรู้จักกับเมนูลับที่กล้องของ Sony ไม่มีโชว์อยู่ในเมนูพื้นฐานสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพกลางคืน หรือชอบถ่ายดาวนั่นเองครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้สาระดีๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้สำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพกลางคืนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์นะครับสำหรับ Facebook Page นะครับ Sony Digital Camera Thailand นะครับรวมไปถึงช่องทางทาง YouTube Sony Thai ของเรากันด้วยนะครับวันนี้ครับผมมี1เมนูนะครับที่อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆโดยเฉพาะคนที่ชอบถ่ายภาพกลางคืนนะครับซึ่งเมนูนี้ไม่ได้ปรากฏอยู่บนเมนูพื้นฐานบนกล้อง Sony นะครับแต่จำเป็นจะต้องเข้าไปตั้งค่าเพิ่มเติมถึงจะสามารถใช้งานเมนูนี้ได้นะครับโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องการถ่ายภาพกลางคืนนะครับสำหรับคนที่ถ่ายภาพมาสักระยะแล้วโดยเฉพาะการถ่ายภาพกลางคืนก็จะทราบว่าการจัดองค์ประกอบภาพหรือการมีฉากหน้าก็มีส่วนสำคัญทำให้ภาพของเราดูดียิ่งขึ้นแต่มันสังเกตได้ค่อนข้างยากทำให้เป็นอุปสรรคสำหรับการถ่ายภาพในแนวนี้ครับและเมนูลับที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นั่นหมายถึงเมนูที่ชื่อว่า Bright Monitoring นะครับซึ่งไม่เหมือนกับ Monitor Brightness นะครับลองไปดูกันครับวิธีการตั้งค่าและการใช้งานจะต้องใช้งานและตั้งค่ายังไงไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับอันนี้ผมก็เป็นการจำลองนะครับ สถานที่นะครับที่ค่อนข้างมืดจริงๆผมก็ถ่ายในบ้านนี้แหละครับแล้วก็ปิดไฟทั้งหมดนะครับเพื่อให้ใกล้เคียงความมืดนะครับกับสถานที่ที่บางท่านน่าจะเคยเจอกันในการถ่ายภาพ Nightscape หรือถ่ายภาพกลางคืนหรือรวมไปถึงในเรื่องของการที่ชาวไทยของเราชอบนิยมถ่ายภาพทางช้างเผือกกันนั่นเองนะครับทีนี้ลองไปดูกันก่อนครับเวลาเราไปถ่ายภาพพวกนี้ครับเราก็จะมีวิธีการตั้งค่านะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ ISO ของผมเนี่ยเป็นที่ auto นะครับ f5.6 นะครับ speed 1000 แน่นอนครับด้วยแสงที่มืดและการตั้งค่ากล้องแบบนี้ย่อมมืดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะลองตั้งค่านะครับให้ใกล้เคียงกับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับโดยปกติแล้วครับการถ่ายภาพกลางคืนนะครับบ้านเราเนี่ยนะครับ ISO เนี่ย แล้วแต่สถานที่นะครับก็จะน่าวิ่งอยู่ประมาณสัก 3,000 ถึง 4,000 นะฮะโดยประมาณผมจะลองตั้งที่ 3,200 ก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของค่ารูรับแสงนะครับก็ลองปรับไปให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ผมปรับไปที่ 2.8 นะครับ ถัดมาครับ speed shutter นะครับโดยปกติแล้วก็จะใช้ speed shutter ค่อนข้างจะต่ำนิดนึงนะครับขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศนะครับผมลองปรับไปสักประมาณ15 วินาทีก่อน เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า 15 วินาทีครับด้วย ISO 3200 ในแสงที่มืด เราแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับเมนูที่เราจะคุยในวันนี้นะครับก็คือตัว Bright Monitoring นะครับก็จะมาดูว่ามันจะช่วยในการถ่ายภาพกลางคืนของเราได้ยังไงกันครับ วิธีการตั้งค่านะครับเราก็ไปที่เมนูครับ นะครับ โดยปกติแล้วครับ การปรับตั้งค่านะครับ เราก็จะมีเมนูที่เราอาจจะสับสนกันอยู่บ้าง นั่นก็คือตัวเมนูเนี่ยครับ Monitor Brightness นะครับ เมนูนี้เอาไว้สำหรับจัดการหน้าจอในการแสดงผลของหน้าจอนะครับ ซึ่งจะเป็นคนละฟังก์ชันกับ Bright Monitoring นะครับ และเมนู Bright Monitoring นะครับ มันจะไม่ปรากฏอยู่ในบนเมนูพื้นฐานนะครับทำให้หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบว่ามีเมนูแบบนี้นะครับ ช่วยในการถ่ายภาพของเราด้วยนะครับ ทีนี้วิธีการตั้งค่าเมนู Bright Monitoring นะครับ ไปตั้งค่ายังไงลองไปดูวิธีกันครับ เริ่มจากกดไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ Custom Key Setting นะครับ หรือการตั้งค่าปุ่มต่างๆของกล้อง Sony นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่กล้องหมายเลข 2 นะครับ ประมาณหน้าท้ายๆเนาะนะครับ เมนูที่ท่านเห็นอยู่นี้ผมใช้กล้อง Alpha 6006 นะครับ เมื่อเราพบ Custom Key แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็จะเห็นค่าปุ่มมากมายเลยนะครับ ให้เราปรับนะครับ ผมจะลองเลือกสัก1ปุ่มแล้วกันนะครับ โดยผมเลือกไปที่ปุ่ม C1 แล้วกันนะครับ หรือ C2 ก็ได้นะครับ ดูตามภาพนะครับ โดยตอนนี้ C1 ของผมอยู่ที่ White Balance นะครับ ผมจะลองปรับไปหาเมนู Bright Monitoring ดูนะครับ กดเลือกเข้าไปครับ แล้วก็มองหานะครับตัว Bright Monitoring นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆครับ ให้ลองมองหาหัวข้อที่เขียนว่า Display นะครับ slash auto review to นะครับ โดยส่วนใหญ่มักจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเมนู Bright Monitoring ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ กดเลือกเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเลือกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ในสถานที่จริงเนี่ยเราอาจจะพอมีแสงนะครับ จากแสงดาวอะไรต่างๆ ให้เราใช้งานง่ายนะครับ แต่เราก็ไม่สามารถจัดองค์ประกอบภาพได้เลย เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับในส่วนของฉากหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเมนูนี้นะครับ มันก็จะช่วยบูสต์สัญญาณนะครับ หน้าจอนะครับของเราให้เราสามารถควบคุมในเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับ วิธีการใช้งานนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ ถ้าเราลองทดสอบกดปุ่ม C1 ดูก่อนนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ เราก็จะเห็นว่าเมนูนี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เกิดจากการปรับในเรื่องของ Focus Mode ไม่ถูกต้องนะครับ เมนู Bright Monitoring นะครับ จะสามารถทำงานได้นะครับ ก็ต่อเมื่ออยู่ในโหมด Manual Focus เท่านั้นนะครับแล้วผมจะลองปรับไปที่โหมด Manual Focus นะครับ สังเกตตอนนี้นะครับที่กล้องผมอยู่ที่โหมด AFS นะครับ ก็คือ Auto Focus Single ผมจะปรับไปที่ Manual นะครับ เป็น Manual แล้วนะครับ แล้วก็ลองกดปุ่ม C1 ดูครับ เห็นไหมครับ จะมีการบูสต์สัญญาณนะครับตัวหน้าจอขึ้นมานะครับ ให้เราพอนะครับได้เห็นว่ามีฉากหน้าหรือมีนะครับอะไรเป็นองค์ประกอบภาพบ้างนะครับ ตัวนี้ที่ผมทดสอบนะครับ ผมบอกเลยว่ามืดมากๆนะครับ เอาเป็นว่าไม่สามารถมองได้ด้วยตาเปล่านะครับ ก็จะเห็นแค่แสงของ อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านที่โผล่อยู่เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ลองเปิดไฟนะครับภายในบ้านนะครับ เรามาลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ถ่ายดาวนะครับ แต่อาจจะไปถ่ายภาพนะครับ พวก Nightscape นะครับในที่กลางคืนนะครับ แล้วก็มีแสงค่อนข้างน้อย แล้วก็อยากจะใช้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ ผมจะลองปรับเมนูนะครับ ให้ใกล้เคียงนะครับกับสถานการณ์การถ่ายภาพที่มีแสงน้อยดูนะครับ โดยปกติคนถ่ายภาพที่มีแสงน้อยนะครับ ก็จะกังวลในเรื่องของตัว ISO นะครับ ผมก็จะลองปรับไปที่ 100 เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ่าย Nightscape โดยส่วนใหญ่ก็บางคนนะครับ คุมในเรื่องของค่อนข้างชัดลึกนะครับ ก็ใช้ค่ารูรับแสงค่อนข้างเยอะนิดนึง ผมลองปรับไปที่สัก f11 แล้วกันนะครับ ก็จะมืดประมาณนี้นะครับ speed shutter นะครับผมลองปรับไปที่สัก 1/3เห็นไปตามนี้นะครับ พอเราตั้งค่าแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าหน้าจอของเรานะครับ ก็ไม่สามารถมองหรือจัดองค์ประกอบภาพอะไรได้เลยนะครับ หรือว่ามันทำให้เราไม่สามารถจัดองค์ประกอบภาพที่เหมาะสมขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จากการตั้งค่าเดิมนะครับ ผมลองกดที่ปุ่ม C1 ดูครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่เรากดปุ่ม C1 ที่เราตั้งค่า Bright Monitoring ครับ มันจะสามารถให้เรานะครับ มองเห็นนะครับองค์ประกอบของภาพ และก็สามารถจัดองค์ประกอบภาพเพื่อถ่ายภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
ครับนั่นก็เป็นการใช้งานนะครับเมนู Bright Monitoring รวมไปถึงการตั้งค่าของกล้อง Sony ของเรานะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสนใจในภาพแนวนี้นะครับผมเชื่อว่าฟังก์ชันนี้มีความจำเป็น และก็ช่วยให้ท่านสามารถถ่ายภาพในเรื่องของการถ่ายภาพกลางคืนได้ดียิ่งขึ้นด้วยครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจสินค้า Sony หรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปรับชมหรือสอบถามข้อมูลกันได้ที่ Sony Store ทั้ง 6 สาขานะครับรวมไปถึงปัจจุบันนะครับ Sony เราก็มีการจัดจำหน่ายสินค้าทางช่องทางออนไลน์ตามรายละเอียดที่โชว์ขึ้นอยู่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ